โอ้ยังบ่ยอมเมื่อยอีก สบายดีเด้อป้าลุงบัดสุโขสุคน
ใช่ป่ะ
เอ๊ะ มาฆ่าตะปู
โห
โอ้ยเดือดแต่สูงกว่าฉัน
บาดหัว
<laughs> อย่าได้
กล้วยเลย
เดี๋ยวนะอ๋อชุกเคย ตู้ตัดมือเด้อบ่
เอาแล้ว
มันนักกันเนาะ <laughs> โอ้ยไปใส่บาทมืออื่นพอดีเลยนี่นะ เออ
ไปดิ
เอาก็อย่าเผากว่าเอาตองมันก่อน
เดี๋ยวลงมาได้ไหน
โอ้
เก็บเด้อ เบิ่งด้วยเพื่อนนี่
เอาใบเออตรงนั้น น้องดีบอกว่า กินยังก็ได้ แต่บ่แม่นข้าวต้ม ข่อยเอากล้วยมา
เพื่อนเขากินเลยเด้เขาต้ม
ข่อยก็เลยเอ้าตามใจเธอ มานี่ก็ได้ ก็เลยพากันมาเอาตอง เอาอยู่งามบรีฉันชีท่วงเมื่อกี้นี่เฮ็ดยังบ่นี่ ประตูให้หิว แบบพอดีเลยนี่รัดเมื่อใส่บาทปืน
มีเดียววัน
ชุกว่าได้วันนี้
ชุกตีนี่วันนี้ นี่ฉันยังชุกยังเขียวที่เด็ก
มาวันนี้ชุกเบิดละติ
บืนเหลืองเบิดเลย
แม่นแล้วพอดีงาม
อยู่มาอ้างคนนำทางอ่ะ
กล้วยชุกคาเครือ
นอนวันนี้
เอาไปห่อยไว้หนาเฮือนน่ะใครอยากกินก็กิน <laughs> เอาเขาเห็นว่าเขาเห็นในร้านอาหารยายดิสนมันไอ้สิมาทังฉันนะนี่
เครื่องออกมือใหญ่ยาเลย
<laughs> ผลมันบ่ตกอีก ถ้าตกอีกอะมันจะออกอยู่
ออกมัน
ถ้าฝนตกแล้วเพื่องมันเน่าอีกนะมันจะออก
นี่แบบฮักท้องนี้ทุกคันนี้เป็นแบบ
เออให้มันชุกข้าหันแหละนั่นกะ
ทุกกันเนี่ยแดง
ชุก
โตน้อยๆนะ
นิดหน่อยนั่นยังชุกติไฟมันไหนดิว่ากินน่ะดิ
เออแซ่บอยู่นะ
พอกินเล่นเยอะนะดินั่นน่ะดิ
หวานอยู่เลย
ให้มันเหี่ยวจักหน่อย
เออ
โอ้ยบ่มีงัวก็มีขี้เห็น
นี่เราเอาของมาแล้วผมมีมือสองมือเลย
บ่
ใครนะ
งัวไม่แปะ อึ๊บอึ๊บ
หมึกตาลเลยนะ
ไผ
มีหมึกตาลเห็นมาแล้วนะ
ใช่น้าแม่แป้งนะ มีแล้วเนาะนาเขา
เห็นว่านั่นนะเจ๊
แม่น กระเทียงเรา
มีหมูแดง
น่ะน่ะยี่กันนี่ดิ บ่ได้สอบมันเนาะ
เฮ้ย นี่นะ
ยันถึกบายไหมไอ้ปะไอ้สนไหม
โอ้
อ๋อ ไข่ ดิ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  อ๋อมันอยู่ใน ดิ เอาหมดแดงเอาหมดแดงมา นั่นตัวเองบัดนี้ว้าย
อืม
อาไข่
เนี่ย
เขียดได้
เฮ้ย
เอาพอเฮาหัวมันคิดว่ามันหัวใช่เฮา
ชมน้ำหนา
เอาหลีแล้วมันกินนี่
มันมาชมน้ำหนาชมน้ำหนา
ตอนทางดีเพิ่น เฮ็ดเอาหมูแดงใส่เจ้าของแล้วบัดนี้ ปลูกต้นใหญ่พอดี เพื่อนประตูแล้วก็ดำหน้าอยู่ เออเกาะถิ่มด้วยน่ะนะ ซ่อมแปลงให้มันแน่
ก็เลยมาเอาสบาย
ยังอยู่ได้ง่วง
โอ้นี่แม่สีแดงนะ
หานมียังคือมีแต่แดงอันนี้
เขานะมาปล่อยใช่
เรานั่นเราขี้ข้านนั่น เราขี้ข้านไปหาไก่เด้ ก่อนหน่อไม้นี่เขาต้องคูนขี้ดินเนาะคูนขี้ดินคูนเนาะ บอลหลอนๆนี่เนาะ เอ้ยดิ นี่ก็มีเลยดิเอ้ยนี่นะ นี่นะนี่นะดิ เห็ดเพื่องใช่นี่
เอาเพื่อนโป๊กไว้ที่โอ้แล้ว
นี่ แต่วันเลยเห็ดจากเชื่องกันเลย พอแล้วมั้งดิ
เราอยากเชียงเจ้าเจ้าถามเราอยู่บอกเราเห็นอยู่บ่
เราเห็ด นี่ขุดขี้ดินคูนโน่นเนาะเสาะขี้ดินคูน ซ้ำสีคายหน่อไม้ ตัวเราลงไว้น้ำเพื่อนแล้วแหละ พอละมั้งดิ จะเอาหมดทั้งต้นเลยเหรอ โอ้เนาะปลาลงเอ้ย มาให้มานาให้คือเก่า เบิ่งเพื่อนประตูแล้วดำนาอยู่ บ่ยอม ฮะ บ่ยอมขึ้นมาอีกได้แล้วกับ อันนี้หน้าประตู ดิอันนี้หน้าประตูบ่ให้นี่
อย่าถามเขาเลย
แม่นเลยเนาะ
แม่นสิบ่
แม่นแม่น
หาจะมาหน้าของ
ผู้เพื่อนสะทองปูนพ่อแม่พี่น้องปู บังกกขามเลย ผัดมาเดียวอยู่ทั้งนี้ผัด ปุ๊เนาะเออแมนอยู่เฮ้ย เพื่อนกันหลังสีแดงเพื่อนประจอยหลังสีส้ม นี่แมนอยู่ มาเดียวทั้งนี้จังสิเห็นชัด เพื่อนประตูว่าเราก็ได้ พอแล้วเราก็ได้ ดำหน้าฝุ่นเพื่อนเราลงไปหา เราสิไปรับเพื่อนเราได้ไหม หันมาทางหาทางน้องสาวคอยก่อน คอยบอกให้พ่อพอพอกับพ่อจักเถื่อจะเพิ่นมวนกับบิช้างอันนี้ก็ได้ จะเพิ่นมวนกับบิช้างก็เอาก็เอา จนก็ฮอดบดแดงลงมาผู้ ก็มาบดแดงกัดเจ้าของบัดนี้ หน่อไม้คือยาวไว้แท้ดีนี่ เห็นไหม อุ้ย กิโกะเฮ้ย ตื่นเด้ นึกว่างู โอ้ กอนี่ละหลาย พอเลยนะอีละ หื บักเอาไป
มาโกไว้ดิ
บับักกับเจ้าขึ้นไปแขนขี้อยู่แล้ว เห็นนะดิใบนะใกล้ๆใบยอดมันนะคักแท้นะ อุ้ยบุแมนบแดงอู้บุแมนบแดงขึ้นมาหานแม่นลิ <laughs> พอแล้ว
เสียดายจัดร้าน นี่เอาอีกตัวนี้ ยังเห็นอยู่
โอ้ยเดี๋ยวจะเอาใบเอาตัวนั้นกว่าดีกว่าโว้ยจะแม่นเพิ่น อ๋อ มันเห็ดเป็นเตลิด กล้วยสุกคาเครืออันนี้เพิ่นเรียกว่ากล้วยสุกคาเครือ เฮ้ย <laughs> จ้อมจ้อมจ้อมลงไปสิ จากแล้วเนาะ โอ้ย เข่าหน้าบ้านได้นี่เนาะ ลงไปให้อีตาวันเว่าอีกก่อน มีบ่ผักกระแยงนี่เบิ่งดูดิ บ่นี่ดิ คือสิมีแท้
นี่ เนี่ย เนี่ยมันยังน้อย
เออ
เนี่ย
น่ะผักแวนกันเนาะ
มันยังน้อยดีเนาะ
ชำนี่พอดีกินนี่
เนี่ยหลายอยู่
พอได้ใส่แกงเลยได้นี่ เอาไม่ดิ คือมีหน่อไม้อยู่
หน่อไม้อะไร
เอาหน่อไม้ใบต้มใบวานนี่
อันมีถาต้มมันละพานี่ไงนะ
เฮาก็นั่นเอาติ
มันยังอ่อนอยู่นะ
นี่นะนี่นะต้นไงนั่นต้น
ที่ใช่ให้ถุงยางกับบ่มี
เดี๋ยวเขาจะมาเอาปะ
ใช่
บอกมึงเอาไว้ได้ เดี๋ยวจะมาใส่กรุ๊ปในหัวฉัน <laughs> ไปเบิ่งระดับหน้าก่อน ยัง โว้ย อีคุยแล้วนะคนดังนะ <laughs> ดีดีอีน่ะต้นไงไงนึง
มาเลย
โอ้ ผักกระแยงเกิดเลย น้องประตูผมไอ้น้องมีตู้เนาะแม่น้องประตูเนาะขั้นหนาพุ่นละวะ โอ้ยปีน
ไปเผาแล้วพี่นางที่หนึ่ง
ว้าวเขาปีนได้ปะจ๊ะ โอ้จักสิขี่รถ <laughs> น่าดิ
แล้วเราหน้าเราถึงจะไปทางเราหน้าเรา
มาถ่ายทางนี้นี่เด้อ น้องชายมีตู้เลยเขาเอาเหยาะ ประตูยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยไปจ้ะนี่บอกมันคือเหลือง หรือว่าปุ๋ยมันเบิดบ่
ตัวละแซม
ตัวละแซมแมนอยู่ ตัวละแซมมันก็เลยเหี่ยวๆเนี่ยตอนนั้นฝนตกน้ำท่วมมัน หน้าบ้านได้พ่อแม่พี่น้องเลย
ผักอยู่ยังหยาทำนี่นะเขาว่า เขาดำยังหยา
เรากั้นได้ปีนี้ ตะกี้มันเป็นไฮเดียวไฮใหญ่เลย เบิ่งคือห้องแท้ อีตานี่ เออลกเอาตัวใดมันใหญ่ล่างหากมันเนี่ย ไปมาหาพักกันแย่งได้เนาะ พอจะไปได้มาหาเจ้าได้ เอ้า หากระป้านปีนี้เป็นอย่างมันคือหญ้าหลายแท้
คู่หนึ่งว่ามันขวด
กระปู
ไม่จะบอกคือบริมีหู
ปูอึ่ง ควยอึ่ง
เออเขียนใจงอเนาะ
ควยอึ่ง ดิดิ กินแนะนำ
อ่างอุ้ยอยู่
<laughs> เขาหน้าใหญ่แล้ว อุ้ยตัวนี้ นี่หญ้าตามฮิปมันเนาะ โอ้หัวล้านเลยตัวนั้น ตัวยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยยังเหลือง อันนี้ให้โดนวะ ใหญ่ตัวนี้ อุ้ยตาย ดี ไม่ได้อยากถือของให้กู ไม่ได้อยากถือกล้องให้กูบอก
มาทำคลิป
มาทำคลิป
โอ้ตาย ได้อยู่บ่ทำนี่นะ
ได้เห็นไหมเนาะ
เอาได้ก็ทำที่ได้
เฮ็ดไปก่อน
กูได้ถ่ายก็ได้ถ่ายกูไหน
เอาถ่ายเจ้าสิเป็นยังเอาดิ
อันกูเป็นนางนกมันเสียเงินเนาะ
เออ
ถ่าย ก็ให้เงินนี่ถ่ายเดี๋ยวนี้ก็ได้
บอก หนีอะไร โอ้ยังบ่ยอมเมื่อยอีก
ยังเดี๋ยว
โอ้เก่ง
ทำมือนี้ละ
เสียดายบัตรเบิดก่อนนะเนาะ
อีกกำนึงอีกกำนึง
กำนึง
กำเดียว
ติดใจประเทศลาวเราบ่อยากเมื่อแหละ
เอ้ยว่า ไม่ได้แต่ว่าบัตรได้หน่อย
ติดใจประเทศลาวแล้วเราบ่อยากเมื่อ
บัตรได้หน่อย
บ่กล้าแล้วบ่บัดนี้
แล้ว วานลูกก้าเบิดมือ
โอ้วานนี่ก็เป็นลูกก้าละ ลูกนาไผนานี่ว่านาตุเล่
ลูกก้ามันแล้วก็มันดำ
น้ำไอ้เพ่งนี่ เออ โอ้เนาะ
เดี๋ยวเขาหน้าสามบ่คือหน้าวานนี่โอ้หน้าวานบ่คือหน้าดำนี่นะ สาม หญ้า
อายุเดี๋ยวเราตกปีเนาะ
นี่เดียวนี่นะ
ไปตะลุกกันดิ ยังเหลือให้นี่บ่บัดนี้ยัง เหลือแต่ให้ตัวนี้เนาะ
ต้องให้เพิ่มนี่หนักกว่าหลาย แล้วมันทำไงได้ทำนี่แหละ
อันนั้นในน้ำไม่แป้งบ่
นี่นั่นแหละ
เราก็ว่านแล้วว่ะ เจ้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ตู่
นี่ใส่แต่หึงใส่แต่นี่
เออ มันจนเบิดแต่ติ
ใส่แต่มันน้อยนะ ใส่น้อยนี่
ยังเหลือกำหนึงแล้วอ่ะ
เหลือกำนึง
เจ้าใส่ยังกรุบนะบ่คันเจ้าสิเอามาถือเอาล่ะ
เอาวี ยังอยากใส่บ่เดี๋ยว
อยากใส่อยู่
เอาจ้ะ เอาจะเอาไปใส่ผักกะแยงเด้ เห็นผักกะแยง เก็บผักกะแยงเมื่อไว้แกงหน่อไม้
เก็บเองบ่ เนี่ย
แล้วนั่นแล้วเกิด
ลองนะ
ให้หน้าเจ้าดีบ่ เออ
ไอ้น้ำท่วม มีกุ๊กกุ๊กไง
อยู่บ้านก็เฮ็ดจังซี่อยู่บ่
กันครับ กัน แต่ว่าอยู่บ้านซุมื้อบ่มีแล้วบ่มีแล้วมีแต่
อืม
หว่านแล้วครับนั่นส่วนมากมันเป็นอ้อยแล้ว 80% แล้วอ้อย
อืม ส่วนมากผู้ใดก็ ว่าเฮ็ดไปได้ผม แต่ทางไปหน้านั่น เขา สวนอ้อยเบิด
อ้อยเบิดแล้ว
ทางหน้าโคกที่เขา
เมื่อว่าเราไปเที่ยวห่างว่าน
ม่วนอยู่
ถามว่าเราจ้างบ่ละ
ไปมุกดาหาร ไปกับบ่อเตียง ว่าเอ้าบ่อเตียงมาแหละคือบ่มาเล่นน้ำบ่อเตียงว่ะ
แล้วเราอะ
แล้วดำหน้าเบิดนี่ฮะกล้านี่ฮะ
ไม่ใช่ที่เล่าน่ะซื้อ เอ้าเพื่อมันแตกเด้ เนาะ
มาแล้วก็นั่นตัว
บ่มาเบิ่งอีกบ่ตอนมันเป็นหมาก
โอ้ว่างันนึกว่าอยากใจมันก็ยังมาบ่อยู่แหละอยากมาเบิ่งอยากมา
ตอนนั้นมาเป็นหมากมาเกี่ยวอีก
เออย่ามมัน ย่ามเกี่ยว
โอ้ว่ะ
ย่ามเกี่ยวย่ามสีเบิ่งคือไฟสิบ่ไหม้กองเพียงดีกว่าล่ะ
ต้องซอยกันมอดอ่ะ ไปแต่มันล่มเนาะ
ที่เขา มันก็เห็นก็พากันแล่นแตกเลย
มาทำค่ะ
ไว้เห็นติ
ปิวบ่อยู่ ปัดตัวมันห่างนะมันแตกกอเนาะมันเป็น
เนี่ยซุ่มนี่แล้วสิแจกไงแจกบ่อแพ้ดีครับเนี่ย วานซุ่มมันห่าง
แต่น่าเสือว่าของคอเห็ดจ้ะ มันคอมันดำ
หงหยอกอะไรนะครับ
เอามาข้องยังเสือนะ ข้องคอยันคอดำบ่
พ่อมันมีสีเหลือง
เออสั่นบ่ยันเขาบ่เห็นบ่ เรียกว่าข้องยันคอดำนะ
ว่าไปเอาเองนะ ตำรวจผู้ครองมันไม่ต้องเข้าใจความหมายมันแบบ
ญาติคนบ่เห็น เบิด
มาถามนี่ก็ตอบยากเหมือนกันเอาเลย
โอ้ย
เบิดได้ใส่หลาย
ทำเพิ่ม เนาะ ปุ่มใส่ปุ่มใส่มันก็เบิดได้แหละ
ได้หลายเลย
ดำหน้าโมเมนต์ติดหน้าบ้านเนาะ
โอ้กระดำแบบหน้าวานติ
หน้าดำ แต่สามมันยังเน่าไปเลย
แต่สามกับพวกว่ามันนั่นอยู่
กันดำก็ต้องดำแบบไหม้ดำแบบเก่า
แถวบ้านดำกีบเดียวหั่นนี่
อืมแม่นละ
มึงหน้าก็ขาวขาวยังว่าดำอยู่
แต่มากีบเดียวหลายสุดบ่เกินสาม
เชิงให้ในระเบ้านะ
เย้
เบิ่งหน้าเขาบ่ขาวยังว่าดำอยู่แล้ววะ
เขาถามว่าเนื้อดำเฮ้ยตอนนี้ป่ะ
อืม
ที่ผมขาวเลย
จำตำรวจถามว่านี่ได้เนาะ บ้านเจ้าเห็ดหน้า
ตำรวจไทยบ่
ตำรวจลาว
มันลงมาดำหน้าในดอกนี่ครับในเดี๋ยวมันมามันแข็งไปห่านะ
อีห่าอะไรอีก
งานมีในบ้าน
โอ้ นี่หอนี่ในบ้านนี่
เอา มันบอกเจ้าของข่อยไม่ได้แล้วดีนี่ไหน
บ่
มันโอ้ยยามธรรมดาแล้วน่ะเพลงแน่น่ะ
แพงบ่ตอน
โอ้ยเพลงที่สุดเลย
ถ้าบ่แพงเลยค่ะ
นะ
ถ้าบ่แพงเลย
สำหรับก็ดีนั่นไหน
อืม
คนอื่นก็แบบไม่อีกเนาะ
อืม
มันตีรอดแบบเพียงมันไหนสำหรับก็ดีนั่นไหนเดี๋ยวเรา
เนาะ อยากมาเบิ่งยามมันเป็นเม็ดเป็นหน่วยเด้วะ
ใกล้สิเบิดละ
จังละบ่แน่ละหาอยู่ดีไม่แห้ง
อืม
หามีเงิน ค่ารถ
การรถก็บ่แพงดอก
อันนี้เป็นเงินค่าดำหน้ามานั่งมาเด้อขายเขาก่อน ดำหน้าเนาะต้องขายเขาก่อนได้ยังไง เอาตัดออกมา
โอ้ลมก็เย็นด้วยๆในดิ
เออไอ้ตะวันล่ม
ทุกคนสิตกซะละ
ขึ้นเลยดิ
เออแต่พอแต่แพ้
ป้าจอยเราก็อยู่เพื่อนนะมื้อนี้
อืมได้แล้วบ่
บ่น้ำบ่มี
เออ
มานี่เห็นชัดเลยบ่
ก็หมดก็หมด
เพื่อนเราเปิดประตูไปคืนนี้
ตู้กันครัวเนาะ
เออประตูเพื่อนครัว เราอยู่เพื่อนมัน
เขาไปพากันอยู่เฮือนแน่เนาะ
อยู่พากันอยู่นอนอยู่ โอ้เย็นแท้อยู่นาน ไปเอาไปเก็บผักกระแยงเฮา ตองเฮาก็คือสิเหงื่ออะไร โอ๊ย คนไม่แตกนี่บ่ได้ยองเลย
เจ้าหักมาทางมันยากไปตอนไปโค้งพุ
เอาเนาะเบิ่ง เดี๋ยวมาเบิ่ง ไปทางใด อันนี้ ทางให้น้อง เนาะ ให้นี่แหละ
เอาตุกน้ำนี่
ตักแล้ว ให้มันอยู่ได้
ใครนะ อันนี้มันจะงามกว่า น้ำเขียว
เอาเมื่อเฮาคือบริกินจักเสร็จ
บ่ได้กินถิ่นเลย
ฮะ บ่กล้ากินบ่ โอ้ยคืออะไร ฝนตกฝนตก เอาผักแวนฝนตกเอาผักกระแยงฝนตกดิดิ
ตกห้ามตองเนาะ
มื้ออื่นวันพระมันก็เลยอยากตก แล้วก็ลงดึงผักกระแยงซอยแล้วก็ได้ ปล่อยเอาผักแวนปล่อยนี่ แวน
เห็นตอนนั้นมันถือวันเนี่ย
บ่ฮู้คือกัน
วันจันทร์ วันพุธ
โอเคสักพ่อแม่พี่น้องเลยตอนนี้ก็ฝนตกเลยเนาะคลิปนี้เขาก็สิขอโตวไปก่อนมันคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะท้องคือเก่าเด้อเนาะ พากันมาทงให้ทงหน้าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ บรรยากาศดีดี ฝนก็ตก พอดีแบบเย็นๆตกพอดีแบบ พอดีมีแห้ง สบายดีและสวัสดีพระสุขุสุขคนเนาะที่เข้ามารับชมสะท้อง ที่บ่ขามโฆษณา ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆเด้อเนาะ ไปแล้ว สบายดีและสวัสดีพระสุขุสุขคนเนาะ